ท่านอ้นเข้าครัวทำอาหารกับเชฟดังหลังกลับมาประเทศไทยครั้งแรก สำหรับการเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้น วัชเรศ วิวัชรวงศ์ โอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร สร้างความปลาบปลื้มให้คนไทยในครั้งนี้ โดยท่านอ้นเดินออกมาในช่องทางเดินของผู้โดยสารขาเข้าสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ มีคนไทยไปรอรับท่านอ้น ถือกระเป๋ามาเพียงใบเดียว ได้โบกมือทักทายกับคนที่เรียก และเดินเข้ามายกมือไหว้ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ล่าสุดค่ำวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา ท่านอ้นได้ไปรับประทานอาหารที่ร้านรอยัลโอชาซอยร่วมฤดี ถนนวิทยุกรุงเทพ พร้อมกับเข้าครัว ร่วมทำอาหารกับเชฟวิชิตมุกุระ เชฟบริการของร้าน โดยท่านอ้นได้ลงมือทำตำข่า เพื่อทำเมนูต้มข่า lobster ซึ่งในระหว่างนั่งรับประทานอาหาร ทางร้านได้มีโชว์ แสดงหุ่นละครเล็กให้รับชมอีกด้วย